ยินดีต้อนรับวัยรุ่น HOK ทุกท่านนะครับ และคลิปนี้ผมก็จะขอพาท่านผู้ชมมาอยู่กันกับม่อจื้อ ม่อจือ <laughs> เขียนม่อจือทำไมวะ น่าจะเป็นม่อจื้อนะ นักปราชญ์ เอ่อ คู่แข่งของจื้อหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย ประวัติศาสตร์จีนไม่แน่นไม่แน่นไม่แข็ง ตัวนี้ก็คือ อ่า ไอตัวนั่นน่ะไอตัว ลุงอ่ะ ลุงทองใน อาร์ โอ วี อ่ะ จำชื่อไม่ได้แล้ววะ กิวเด๋อ กิวเด๋อ กิลเดอร์นั่นแหละ เดี๋ยวออกเสียงไม่ถูก เดี๋ยวพวกโวยวายอีก <laughs> ผมเรียกกิลเดอร์เอาไป ไม่รู้ว่าจะเด๋อหรือเปล่านะ แต่คือในเกม HOK ก็คือม่อจื้อนะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะปาดหรือจะพลาด ตัวนี้เล่นยากนะผมว่า ไปทั่วครับ ไปทั่วตอนนี้ ชั่วโมงนี้กูไปทั่ว ซับเนี่ยเราซับ แต่ไม่ออกของซับด้วย สด เอ้ย ดึงไม่โดน ตะโกนแตก ขอสักดอกนั่นแหละ เป็นยังไง สนุกดีนะเกมเนี้ย จริงๆ เอ้า ผมนึกว่าอยู่ในดง <laughs> เดี๋ยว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  อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันมีอะไรเด้งมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ อีกเครื่องหนึ่ง โอเค กลับเข้าสู่เกม พัก เอ้า ติดคลิป อะไรวะ skill นี้มันแรงเลยนะ ผมเห็นเขาเล่นกันใน อาร์ วี อ่ะ เนี่ย skill ที่ปล่อยเนี่ย แต่ปล่อยไม่โดนเลยที่ว่า เฮ้ย เรา เราต้องไปเล่นกับ carry เนี่ย แต่ทำไมเราเป็นอย่างนี้วะ เรานิสัยสันดานอะไรอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวลงไปช่วย carry ก่อน ลงไปช่วยตีเลนเจีย ตีเลนเจียป่าวะตัวล่าง น่าจะใช่นะครับ อ้าว พอลงมาข้างบนโดนอีก เจอนักล่อน ล็อกให้ดี ล็อกให้โชว์ ล็อกไปหนึ่งดอก เปิก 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 ช็อก ช็อก เปิก โอ้โห skill นี้ปล่อยไม่เคยโดน ทำไมไก่อย่างนี้วะ skill แรงด้วยนะ แต่ปล่อยไม่โดน รู้สึกว่า range มันจะแคบกว่าคิลเดอร์นะ ผม mana ก็จะหมด ทำไงดีวะเนี่ย เนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นกิลเดอร์จะปล่อยโดนง่ายกว่านะครับ มันจะมี มัน มันจะกว้างกว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นกิลเดอร์นานแล้ว เคยเล่นตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆ อาร์ วี เปิดใหม่ๆอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่โดนอ่ะ มัน มันเล่นยากอ่ะ ก็เลยไม่ได้เล่นมาเลย สรุปแล้วกูก็ไม่ได้ลงไปข้างบนแตก ค่อนข้างที่จะเดินกันแบบมั่วๆนิดนึงนะครับ โดน โอ้โห ปกติมันต้องโดนแล้วป่ะ มันโดนยากอ่ะ โดนหน่อยเด้ skill แรงๆ ล็อกหน่อย ล็อกหน่อย โอ้ย มันมาแล้ว ถอยไหม กอดเสาเถียงถอยไหม ไม่ได้ตัวนี้มันถึกนะ ตัว ตัวนี้มันคือโอเมน ตายกูแครี่กูตายแล้ว ผมไม่เหมาะกับซับว่ะ ซับสายล่อน หิวไงเราหิว เราต้องไปแล้วว่ะ ว่ามันแตกละ ตอนแรกที่ผมไม่ได้ลงไปเอามันตายแล้ว ตอนแรกที่ผมไม่ได้ลงไปก็เพราะว่าซับมันขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ ผมก็เลยตามไปซับ ได้ไหม เปิก กระแทกเข้าป้อม มันกระแทกใกล้เหลือเกิน ล็อกไปดิ รอมึงอยู่ กูเห็นอยู่ โอ้โหซุ่มอยู่ในป่า แล้วนี่ต้องตายแล้วไหม เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ โอ้โห คลิปสกิดจะไม่ตาย เล่นยากอยู่เนี่ย หรือว่าเราไม่ออกของแท้งเองอะ ปากเขาให้ยังไง แรงแล้ว ขอให้โดนเถอะ skill เนี่ย ปัญหาคือไม่โดนไง ปัญหาคือไก่อะไรวะ อะไรอะไร เอาเลยมา ดึงดิดึง แน่จริงดึง ดึงซี่รออยู่ จัดการมัน ล็อก โอ้โห พลาดแล้ว อุตส่าห์พุ่งไปเพื่ออันติ ด้วยความหิวกะว่าจะได้คิว อย่าหาทำนะครับ เล่นแบบนี้ ผม ขี้เกียจเล่นแบบแท้งไง จะเอามาแบบแรงๆดูบ้างอะ ได้ไหม <laughs> กูจะพาทีมแพ้ผมเนี่ยแรงด้วยนะเนี่ย ปล่อยปึ๊ก โอ้โห ถ้าปล่อยโดนมันตายนะ เพราะมันจะโดนป้อมซ้ำ นี่ไง ล็อก โอ้โห พลาดแล้วพลาดอีก อีกหนึ่งดอก เบิกพลาดอีก โอ้โห ไอ้ขี้ซ้ำซากว่ะกู อะไรงูเนี่ย ตานี้ คนเราก็ต้องมีตาที่แบบเล่นไม่ออกมั่งนะ แต่นี่มันไม่ใช่เล่นไม่ออกนี่มันเล่นไก่เลยนะ นี่เราต้องเรียกสติกลับคืนมาแล้ว เราต้องประคองทีมให้มันแบบ นี่ไง last shot ให้ทีมเราชนะไปได้ เพราะว่ามันแรง โอ้โห เรียบร้อย เตรียมตัว ลุม ลุม ใครเห็นก็ว่าตายล็อกบึ๊ก ล็อกไม่โดน carry แล้วโดนยิงฟรีเลยครับ ตอนนี้ ตอนนี้กูโดนยิงแล้วเรียบร้อย ผลของการไม่ออกของแท้ง บางเจี๊ยบ รอก่อน เดี๋ยวเข้าไปล็อกคองคอยให้ ปักเข้าให้โหไม่โดนเหยียอะไรวะ ล็อกตัวนี้ ล็อก ล็อก โอ้ย ล็อก ล็อก อย่าให้มันไป เฮ้ย ไม่ต้องถึงอันติโอ้ย มันตายก่อน เกือบไปแล้วไหมล่ะ วัยรุ่นเกือบใจร้อน เกือบใช้อันติ ดูครับ ออกเมด ออกเมด ออกดูดเลือดด้วยนะ ออกแวมไพร์ด้วย ออกดูดเลือดของเมดด้วย ใช่ปะ เบิกเข้าให้มาดูดอยู่ ดูดอยู่ ดูดดุบดูบเวลาล็อกจะได้ดูดด้วยไง จบได้เนี่ย ล็อกเลยดีกว่า สดจัดนี่ แล้วก็ออกมา แล้วก็แทง โอ้โห ไม่ได้ ไม่โดน ไม่ถึง จบเลยดีกว่าเพื่อน ก่อนที่เราจะแพ้ เพราะว่าผมไม่ได้ออกของแท้ง ตีป้อมไป อันแหละเรียบร้อย เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ถ้าชอบสไตล์การเล่นเกมของผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย อาจไม่จัดจ้านในย่านคลอง แต่ถ้าเรื่องความฮาก็มันต้องมาฮามาก่อนปะ เฮ้ย แต่ก็ได้อยู่สักคะแนน แปดจุดสี่ ใช่ไหม ไปแล้ว สวัสดีครับ